กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ สิ่งตกทอดนะ ว่าชิ้นไหนควรใช้หรือไม่ควรใช้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ของทุกสายนะ ไม่ว่าเป็นของสายนักรบ นักธนู นักเวท บอกหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มชิ้นแรกกันเลย อ่ะ ชิ้นนี้เป็นของ สายนักรบกับนักธนูนะ อันนี้แล้วแต่คนจะใช้นะครับ ส่วนชิ้นนี้ ถ้าคอมโบใครไม่ถึง เจ็ดสิบ ใช้ชิ้นนี้ครับ แต่ถ้าถึง เจ็ดสิบ แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งชิ้นนี้นะ มายัดไอตัวคิติคอนครับ ผมแนะนำนะ นักธนูอ่ะควร เจ็ดสิบ อัพนะ เนี่ย ของโจมตีคอมโบครับ ส่วนโต้กลับก็เหมือนกันครับ เอาให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนชิ้นนี้ไม่ต้องใช้ครับ ชิ้นนี้เป็นของนักเวทนะ อ่ะ ชิ้นนี้นักเวทนะครับ ใช้ได้ ส่วนชิ้นนี้ ผมมีให้เลือกสองทาง สำหรับสายหลังเกมนะ อันนี้ผมจะพูดอะ นี่ ชิ้นแรกครับ damage เท่ากับตัวนี้นะ เนี่ย สองชิ้นเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าชิ้นเนี้ย ของสายนักเวทเขาจะแรงกว่าเราหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยลองนะ นอกนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรดีแล้วครับ เนี่ย เอวาลี ส่วนชิ้นนี้ครับ พี วี พี อ่า พี วี พี ผมชอบใช้เป็นเซตตัวนี้นะ แต่หลังผมผมใช้ตัวนี้แล้วอะเพราะผมขี้เกียจเปลี่ยนนะ เพราะผมใช้เป็นปลาหมึกยักษ์อะ อันนี้เป็นของสายนักรบก็ได้นะ เนี่ย มันมีสุนัขด้วย สุนัขจิ้งจอก อันนี้ก็เป็นของสายเวทนะ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นดันด่านผมใช้เป็นตัวนี้นะ ขว้างบอล ส่วนชิ้นนี้ พี พี ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะ ไม่ว่าเป็นของสายนักรบ นักธนู นักเวท ใช้ตัวนี้ครับ ส่วนตีบอส ตีบอสด่านปกติใช้ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเป็นบอสด่านมืดอ่ะ ผมแนะนำใช้เป็นตัวนี้นะ เนี่ย บอสมืดอ่ะ อันนี้สำหรับคนมีพระจันทร์นะครับ แต่ถ้าคนไม่มีพระจันทร์ก็ใช้เป็นตัวนี้ แต่ถ้าคนมีพระจันทร์แล้วอ่ะ ใช้เป็นตีบอสครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนชิ้นนี้ <coughs> อืม ชิ้นนี้ผมแนะนำนะ นักธนูอ่ะใช้เป็นชิ้นนี้ครับ กับนักนักเวทใช้ชิ้นนี้นะ ส่วนนักรบนะครับ ผมแนะนำใช้ชิ้นนี้ แต่ว่าของนักธนูอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าสองชิ้นเนี่ย อันไหนดีกว่ากันนะ เนี่ย แต่ว่านักรบอ่ะ ผมไม่ใช้เป็นปลดนะ ผมเลยแนะนำเป็น ไอเอาตัวนี้ดีกว่าครับ เอฟเฟกต์ต่อเนื่องของร้อยพันจองจำนะ นี่พายุตาข่าย อาจจะคุ้มก็ได้ครับ ถ้าใส่เป็นตาข่ายพร้อมกับ ร้อยพันสังหารนะ ของนักธนู ส่วนชิ้นนี้ หายไม่เที่ยง อันนี้ผมรู้สึกเฉยๆนะ damage น้อย ตีบอสจากครับ ส่วนชิ้นนี้ damage น้อยกว่าชิ้นนี้นะ แต่ถ้าตีบอสด่านทั่วไปผมแนะนำใช้เป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ ส่วนตีบอสด่านมืดใช้เป็นตัวนี้ครับ ส่วนชิ้นนี้ ผมรู้สึกเฉยๆนะ เนี่ย เฉยๆมากเลยครับ แต่ถ้าใช้อ่ะ ผมแนะนำใช้เป็นสองชิ้นนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าดันด่านความมืดอ่ะ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ ดันด่านปกติผมจะใช้เป็นตัวนี้ แล้วพอเป็นตี ตีข้ามเซิร์ฟผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ ข้ามเซิร์ฟ พี วี พี อะไรพวกเนี้ย ร่างแยกรู้สึกว่ามันแบบ โดนทีเดียวเปิดตายอ่ะ ไม่ได้ใช้ครับ เพิ่ม damage อ่ะ อันนี้แล้วผมจะบอกเซตที่ดีสุดของตี ดันด่านของความมืดนะ นี่เซตประมาณนี้เลยครับ ดาบปาก เพิ่ม damage ร่างแยก ปลด แล้วก็เป็นอมตะครับ ส่วนชิ้นนี้ นี่เซตประมาณนี้เลยครับ เพราะผมลองใส่กวางไปแล้วนะ ไม่ผ่านอยู่ดี เพราะผมใส่เป็นตัวเนี้ย ผ่านครับ เมื่อวานผมผ่านด่านห้าดาวนะ ของตัวนักธนูอะ ชิ้นนี้ไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าขั้นห้า โดนบอสทีชุดชุดเดียวอะตายเลย ผมเลย รู้สึกว่าชิ้นนี้ไม่จำเป็นนะ skill วนมาไม่ถึง อ่ะ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์สำหรับคนดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วอย่าลืมมาดูไลฟ์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ